วันนี้น้องเชอตื่นเช้ามากเลย ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วยังทำอะไรไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวไปปั่นน้ำสับปะรดให้ภรรยากิน อ่ะ อันนี้คือเครื่องปั่นน้ำสับปะรดของเรา คั้นน้ำนั่นเอง เครื่องนี้ดีนะ คือมันทำให้ได้น้ำที่อร่อย แล้วก็ว่ากันว่าคุณประโยชน์ก็ยังอยู่ครบ เพราะว่ามันไม่โดนความร้อนเหมือนเหมือนเราปั่น เป็นเครื่องคั้น อันนี้ทำกินเองก็จัดมือไปเลย มือล้างแล้วเรียบร้อย น้ำสับปะรดนี่เมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพก็มีทำขายด้วยนะ อร่อยมาก แต่ว่าความอร่อยอ่ะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของสับปะรด ถ้าเราได้สับปะรดพันธุ์ดีมันก็จะอร่อย รุ่นนี้เนี่ยต้องทำให้ละเอียดนิดนึงอย่างนี้ เพราะว่ามันเอากากออกไม่เก่ง แต่ว่ามันคั้นน้ำเก่งมากเลยนะ คือคั้นได้แบบเยอะกว่ารุ่นทั่วไป ไม่ใช่รุ่นทั่วไปสิรุ่นแนวนอน อันนี้เป็นรุ่นแนวตั้ง อ่ะ อันนี้คือผลงานที่ได้น้ำสับปะรดสดๆ ได้มา สี่ร้อยมิลลิลิตร สับปะรดลูกหนึ่งลูกใหญ่ ส่วนนี้อาหารเช้า อาหารเช้าของเรา น้องเชอกินเสร็จแล้วอันนี้ อันนี้เต็มเป้อก อันนี้ไก่ซูวี อันนี้ของภรรยาอะไรนะลาบ อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็มาล้างจานได้เลย นี่จานเยอะมาก ล้างจานเสร็จแล้วแม่ก็พาลูกอาบน้ำถักผมอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขากำลังไปนอนกันอยู่ก็เดี๋ยวหลังจากที่ลูกสาวนอนแม่ก็จะพากย์เสียง เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยถ่ายคลิปที่แบบไม่ได้พากย์เสียงอ่ะ มันเหมือนยอดวิวมันตก เอ ไอ มันไม่ชอบเนาะ ไม่แน่ใจว่าคนดูชอบหรือเปล่าเนาะ ยังไงฝาก feedback มาบอกหน่อยก็ได้นะครับ ว่าชอบแบบคลิปของภรรยาเนี่ยช่องไทยปนลาวสาวแว่นเนี่ยชอบแบบพากย์เสียงหรือว่าธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องพากย์เสียงมากกว่ากัน เดี๋ยวกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนละ พาลูกสาวมาเดินริมโขง วันนี้เอารถเด็กเล่นมาเล่นด้วย นี่ไง สนุกไหมคะ ไหนวิ่งวิ่งเร็วๆให้พ่อดูหน่อยลูก วิ่งเร็วๆเป็นไหมคะ ทำไรอ่ะ ยกล้อ เออยกล้อเก่งจังเลย เลยมา ไม่ขี่แล้วเหรอ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขี่เก่งมากเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยดูสิ คิดถูกแล้วที่ซื้อคันนี้มา ปิ้วปิ้วปิ้วพาน้องเชอร์มาริมโขง ขี่รถเล่นตอนดึกๆ พอดีมาโพสต์คลิปด้วย อากาศดีมากนะวันนี้ วันนี้เป็นวันที่สองละที่เริ่มมีลมหนาวพัดเข้ามานะ ก็ไม่รู้ว่าที่กรุงเทพเนี่ยลมหนาวมาหรือยัง แต่ดูข่าวเห็นว่าฝนตกยังมีฝนตกอยู่ปะปลาย ตรงนี้ไม่มีละฝนไม่ตกละ แล้วก็มีลมหนาวพัดเข้ามา คิดว่ามันก็คงจะเย็นลงเรื่อยๆนะ อากาศน่าจะดีอันนี้คือฤดูกาลที่ดีที่สุดในการอยู่ที่นี่ หน้าร้อนอ่ะอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นเลย ต้องอยู่ในห้องแอร์ร้อน หน้าฝนอยู่ที่เนี่ยแมลงเยอะร้อนด้วย แต่หน้าหนาวอ่ะดีที่สุดเลย ดี ตอนกลางวันก็มีแดด แล้วก็ตอนกลางคืนก็เย็น บ่ายๆก็คือออกมาเดินเล่นได้ละมีลมพัดวันนี้ก็ถ่ายคลิปกันทั้งวันคุยกันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยเดี๋ยวจะพาลูกพาภรรยากลับบ้านละในวันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวก่อนนะฮะตอนนี้น้องเชอเหนื่อยแล้วไม่ขี่รถแล้วอยากให้แม่อุ้มแล้วดูแบบแกล้งหลับด้วยเนี่ยหลับตาทำเป็นหลับตาเชอขาโอ้สงสัยจะหลับจริงดูสิเหนื่อยละ